คุณผู้ชมครับผมรู้สึกสวยชิบหายเลยเนี่ย <laughs> ผมมาป่าเหลืองครับแล้วผมเจอบอสนะครับเจอบอสมันแบบหลุดโซนมาหรือเปล่า หรือโกงมันเหรอฮะเพราะว่าปกติบอสนะครับบอสใหญ่นะมันมักจะอยู่โซนนี้ครับผมนะโซนนี้เนี่ยซึ่งผมไม่เคยไปย่างกลายเลยนะเพราะว่ากลัวมันนะครับเลือดเป็นพันเลยอะเลือดพันกว่าครับ แล้วก็มันบอกโซนไหนมันบอก <laughs> กูคิดถึงนะมาหาครับมาถึงโซนเหลืองเลยครับเนี่ยเข้าไปผมโดนตบดอกด้วยตบทีลดครึ่งหลอดนะครับ มันยังอยู่ไหมวะยังอยู่อีกไปแล้วโอ้โห โอ้ยแม่งเอ้ยจะมาฟาร์มของครับผมอุตส่าห์ปราบซอมบี้หมดแล้วนะครับปราบซอมบี้ในโซนเหลืองเนี่ยหมดแล้วครับผมคือกำลังจะไปตัดไม้อยู่เลยแล้วแม่ง ตบซะเสื้อพังเลยโอ้โหหัวขวดมากบอสมาโคตรถูกเวลาอะไรคิดถึงเหรอ เลยลองวิ่งไปโซนป่าแดงดิว่าบอสมันอยู่หรือเปล่า ไม่แน่มันบอสมันอาจจะย้ายที่มาก็ได้ครับ โอ้อะไรวะ บอสอิงนะอิงอันนี้ผมเล่นตอนตีสี่กว่าๆนะครับตีสี่กว่าๆนะครับก็ <laughs> เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ อันนี้คือครั้งแรกที่ผมไปเลยนะครับไปโซนป่าที่มีบอสเนี่ย นี่เสียงตุ้ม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 นู่นมันเดินมาแล้ว โอ้โหอะไรวะอีหอยหลอดอีบอสหลุดโซนนะครับกลับไปโซนป่านี่มันยังอยู่ไหมเนี่ยวิ่งเป็นว่าเล่นเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็กะจะนอนแล้วนะ <laughs> ก็เลยใช้เอาให้หมดไปเลยครับ รอข้ามวันเลยทีเดียว นะเดี๋ยวดูดิว่าเองยังอยู่หรือเปล่าไม่ใช่อยู่ก็ตบอีกนะ มันตบ2ทีครับน็อกเลยทีเดียว โอเคมันไม่อยู่เลยครับแต่ว่าคราวนี้ซอมบี้ก็จะเกิดใหม่หมดเลยนะครับ แม่งเอ้ยอันนี้เป็นทริคนะครับก็คือวิ่งเวียนเวียนมันครับเราไปทุบเลยนี่แหละเป้ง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  เองเอ้ยจะมาตัดมาฟาร์มของ <laughs> แล้วไม่เสียเวลาครับโอ้โหแล้วบอสมาตุ๋ยอย่างนี้ ใช้ได้ครับเนี่ย นะตัวนี้ขอตุ๋ยก่อนนะครับอ้าวตุ๋ยไม่ทัน หมามันเห็นไวจัง อันนี้ยังตุ๋ยได้อยู่ครับยังตุ๋ยได้อยู่ โอ้โหเสียเที่ยวเลยอ่ะครั้งเมื่อกี้กล่องผมก็ยังไม่ได้เปิดสักกล่องเลยนะครับ โคตรเจ็บใจแล้วบอสมาจากไหนไม่รู้ โอกาสที่ว่าบอสจะเกิดโซนอื่นมันก็มีนะครับโอเคผมรู้แล้วอย่างหนึ่งนะครับ บอสแม่งผิดแผนกเอาชิบหายแล้ว โอ้ย ไอ้นี่ก็เละเลยครับหลังจากเจอบอสทีนี่เละเลย ผิดแผนหมด <laughs> กะจะไปย่องมาเห็นอีกซอมบี้ก็เห็นอีกโอ้ย ตายแล้วอ่ะ ดื่มน้ำกินอาหารด้วย กินสิครับ แล้วไม่เด็กอ๋อปวดฉี่โอเคฉี่ก่อนก็ได้ <laughs> ฉี่ใส่ศพหมาเลยครับโคตรอุจาดหมาบอกกูตายแล้วยังซ้ำอีก โทษที พอดีมันบังคับกันไม่ได้อันนี้ซอมบี้เดินนะครับโอเคยังฆ่าได้อยู่ เลือด40เอาชิบหายอาวุธเจ๊งแล้ว เอาเลยครับ เอาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เอา pickaxe เป็นอาวุธแทนเลยแม่ง คือผมกะว่าจะมาฟาร์มไม้ครับแล้วผมใช้ crowbar ในการปราบซอมบี้หมดแล้วนะครับ แล้วแม่งบอสมายังขัดใจไม่หายไอ้คนอีกแล้วผมสู้ไม่ได้หรอก กูสู้เองไม่ได้หรอกอาวุธมีแต่ pickaxe เนี่ย เฮ้ยไม่แน่ลองครับลองดู กินสู้ไปปั๊มเลือดด้วยครับไหนๆก็ว่างไหนๆก็ว่างเอาดี pickaxe ฆ่าคน ปั๊มเลือด แล้วก็ทุบอาวุธหมดนี่มันซวยชิบหายไม่อยากหนีครับ อาวุธเจ๊งพอดี โอ้ชุดมันก็ใกล้เจ๊งเลยเนี่ย โอ้ยขาดทุนไงไม่รู้ครับ ก็หลังจากเจอบอสนะครับระบบการจัดการเกมผมเนี่ยมันเละเทะหมดเลยนะครับ อีบอสอีหอยหลอด เองนะเอง แม่ง มาอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะ ใจเย็นๆให้ตูได้พักเหนื่อยไม่ได้เหรอเอาคบเพลิงมันมาดีกว่าคบเพลิงใช้เป็นอาวุธแทนได้ปะ คบเพลิงไปดูซิ ความแรง12แน่ยังดีกว่า pickaxe หรือ crowbar ซะอีกครับ ทุบซอมบี้ได้โอเคใช้ได้ ป้องกันตัวคบเพลิง <laughs> ผมไม่เคย craft เลยนะครับบอกเลยครับนี่ครับผมยังไม่ได้กดปลดล็อกเลยนะครับไอ้คบเพลิงเนี่ยนะครับไฟท็อตเนี่ย รู้สึกความแรงจะ12ใช่เปล่าแล้วไอ้ spear นี่ล่ะ เราสามารถ craft spear ได้นี่ว่า ไอ้ spear ความแรงแค่10เองครับ โอ้โห attack 1ด้วยไอ้นี่ attack 1.1 ซึ่งเร็วกว่าแล้วก็ความแรงก็เยอะกว่าด้วยนะครับคบเพลิงเนี่ย แล้วมันต้องใช้ของอะไรครับใช้หนังอ๋อโอเคผมใช้หนังครับ ราคาผมไม่ครับน้ำหนังเนี่ยหนังเก็บเอาไว้ ทำเป็นหนังตากแห้งครับแล้วก็ให้กลายเป็นหนังที่ใช้งานได้ นะครับ โอเคขอตัดไม้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ยอีกแล้ว มึงมาจากไหนกันบ่อยๆวันนี้ใครจ้างมาครับ เฮ้ยไอ้นี่ชุดเกราะดีไอ้นี่ชุดเกราะดี เอ้าเฮ้ยเขาเพลิงหาย เดี๋ยว โอ้สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ไปแล้ว โอ้อะไรวะ เจอ AIT เลยครับ นี่ตั้งแต่เจอบอสแล้วเนี่ย ทำไมมันซวยซ้ำซวยซ้อนอย่างนี้ครับผมอุตส่าห์ทำบุญด้วยตุ๊กตาเฟอร์บี้แล้วเนี่ย แล้วยังเจอแบบนี้อีกนี่มันอะไรวะ โอ้โหโคตรเจ็บปวดเจอทั้งบอสทั้ง AI มาทีเลยครับ ตีสี่เนี่ยนะ ตีสี่มันควรจะนอนได้แล้ว ไอ้คนสร้างเกมปล่อยๆไปบ้างเออปล่อยให้กับผมได้จัดการฟาร์มไม้ไปบ้าง ตอนนี้ไม้เกลี้ยงแล้วนะครับ เนี่ยข้างหน้าก็มีอีก โอ้ยเจ็บใจ คือถ้าเกิดเราฆ่าซอมบี้หมดแล้วนะครับแล้วก็เราไปยังจุดๆอื่นนะครับแล้วก็กลับมาจุดๆเก่าเนี่ยซอมบี้ก็จะเกิดใหม่นะครับก็คือก็เหมือนกับว่าเราจะไม่เคยฆ่าซอมบี้เลยนะครับ <laughs> มันก็เลยทำให้รู้สึกโอ้โหเจ็บปวดครับอีบอสนั่นมันมา ตบทีนี่เสียแผนหมดเลยครับแผนเละเทะหมดเลยผมอุตส่าห์ปรับซอมบี้ย่อง stealth ซะดีเลยนะครับ บอสมาทีนี่เละเทะครับ เละเทะเลยคือมันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าอึ้งทึ่งเสียวนะครับ มันมายังไงของมันก็ไม่รู้ครับโซนเหลืองอ่ะเพราะว่าโซนเหลืองเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่นะครับโซนเหลืองอ่ะไอ้นี่มันดันมาซะงั้น เหมือนแม่งบอสคิดถึงครับคิดถึง <laughs> บอกว่าเอ็งไม่ไปเยือนบ้างเลยอ่ะเลยมาหาโอ้โหไม่ต้องก็ได้ก็ไว้รอของพร้อมแล้วเดี๋ยวค่อยไปหานะครับ ถึงอาจจะนานหน่อยก็เถอะ นะแต่ว่าไปหาแน่นอนนะครับ สักวันหนึ่ง ขอตัดไม้ไปก่อนนะครับ ตัดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับจะตัดต้นไม้อยู่ในขอบเขตที่มันจะไม่มีซอมบี้นะครับ นี่ถ้าเกิด อันนี้ถ้าเกิดผม ตัดไม้ตอนที่ว่าก่อนที่บอสจะมาครั้งนู้นนะครับผมคิดว่าผมน่าจะฟาร์มไม้ได้หมดแล้วเนี่ยป่านนี้นะ แล้วนี่มันเจอบอสแล้วก็มันหนีแล้วก็ต้องมาตัดใหม่ครับตัดโดยที่ห้ามไป ยุ่งเกี่ยวกับซอมบี้เลยนะครับ เพราะว่าอาวุธเราตอนนี้ก็มีไม่เยอะนะครับไม่แรงด้วยแหละเอ้ยตัวนี้ต้องย่องต้องย่อง มันจะเห็นไหมเนี่ย ตัวนี้ผมย่องฆ่าดีกว่าครับผมคิดว่าน่าจะฆ่าได้อยู่ ขอเป็นหมานะเอ้าอีชิบหาย มันเห็นได้ไงวะเนี่ยเห็นไวมากเอ้ย เอ้ยเอ้ยตายยากด้วยตายยากด้วยครับ โอ้ย เหนื่อย นะ ไหนดูซิหินสองเอาเก็บอีกครับแล้วก็ craft pickaxe เอ้ย craft ขวาน โอเคแล้วก็ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ กินเพิ่มเลือดก่อนนะครับเผื่อเจอบอส AI มาอะไรเงี้ย บอสมาอีกนี่กูเลิกเล่น <laughs> กูเลิกเล่นเดี๋ยวนี้เลย ผมหมายถึงเลิกไปนอนนะครับตอนนี้ผมรู้สึกเกิดอาการเบลอๆนิดๆเนี่ยครับ เบลอๆแบบประมาณว่าบอสมาเฮ้ยนั่นตัวอะไรอะ <laughs> เหมือนกับคนครับไปชั่วขณะเลยเนี่ยครับ ถ้าเกิดคนมันไม่ได้นอนเนี่ยมันก็จะรู้สึกเบลอๆนะครับทำอะไรเชื่องช้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ย ต้องเข้าใจด้วยนะครับแต่ว่าการเล่นกลางคืนเนี่ยมันก็ เป็นวัฏจักรของผมอยู่แล้วนะครับ <laughs> เป็นวัฏจักรนั่นไงมึงอีกแล้ว ไอ้นี่โอ้ยไม้คันนี้ด้วยครับเป็นไม้คราฟครับ ไม้คราฟที่แรงใช้ได้นะครับ แล้วจะเอามาไล่ทุบตูเหรอ เองจะโหดร้ายเกินไปแล้ว เก็บหินไปด้วยเอาไว้คราฟอีกครับตอนนี้ช่องเรารู้สึกจะยังมีช่องว่างอีกเยอะเลยนะครับเราไม่อยากให้มันเสียเปล่านะครับเอ้ยไม่อยากให้มันเสียเที่ยว นะครับในการไปกลับเนี่ย เก็บอันนี้ไปด้วยแล้วกันครับเป็นเมล็ดซีดเอาไว้ปลูกนะครับ ปลูกแครอท นี่หิน ไม้ รองเท้าจะเจ๋งยังวะ รองเท้าก็อันนี้รู้สึกจะเยอะกว่านะครับเอ้ยของเราเยอะกว่า ใส่ของเราไปก่อนนะฮะ โอเคเก็บไม้แล้วก็เก็บไฟเบอร์ไปด้วยนะครับตอนนี้ผมต้องการเมล็ดมันนะครับ ต้องการเมล็ดแครอทนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมปลูกซะหมดเลยนะครับปลูกซะหมดแล้ว นะก็เลยต้องการครับกล่องตรงนี้ผมยังไม่ได้ค้นเลยใช่ป่ะอ๋อค้นไปแล้วโอเค ดื่มน้ำหน่อยครับ ศพหมาค้นเอาหนังเอาเนื้อด้วยเอาเนื้อไปตากแห้งนะครับจะเพิ่มเลือดเยอะมาก นะครับ เนื้อตากแห้งเนี่ยใช้เพิ่มเลือดดีนะครับ โอเคเก็บไฟเบอร์ได้เมล็ดมา6แล้ว ตัดต้นไม้ไปด้วยนะครับ เป้าหมายเราก็มาตัดต้นไม้อยู่แล้วแหละ นะ ถ้าเกิดไม่ติดกับอีบอสเนี่ยครับยังคงนินทามันอยู่ครับ เฮ้ยตรงนั้นกล่องตรงนี้ มีซอมบี้เฝ้าอยู่ไหมมีอยู่ตัวนึงครับเห็นเมื่อกี้แล้ว ถ้าเกิดเราไปย่องทุบนะครับจะบั่นทอนกำลังเลือดมันได้ดีมาก หันหลังไว้โอเคดีมากมีอยู่ตัวเดียวนะตัวเดียวพอถ้าเกิดมี2ตัวเดี๋ยวสู้ไม่ไหวครับไอ้นี่มันแค่ไม้กากๆอาวุธกากๆนะครับเอ้ย เอาทุบทุบทุบ ทุบตีแน่ ค้นมีแต่เชือกไม่เอาครับ ค้นเลยมีกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋า นึกว่ากล่อง โอเคมีน้ำกับล้อ ATV นะครับผมไม่เก็บนะครับบอกเลย คือผมไม่คิดจะสร้างอยู่แล้วแหละนะ โอ้ยไอ้นี่แหละ เฮ้ย ทุบหนึ่งทีแล้วก็เวียน ทุบหนึ่งทีแล้วก็ทุบรัวๆเลยจนกว่ามันจะทุบอีกที โอ้ยโอ้ย โอ้ยกินเลือดก่อนเพิ่มเลือดโอเค ไอ้นี่มันจะโหดหน่อยนะครับ มันจะโหดตรงที่กลิ่นนะครับกลิ่นมันนะครับโหดตรงกลิ่นนี่แหละอย่างเดียวครับผมก็คือถ้าเกิดมันพ่นพิษแล้วก็พิษมันติดตัวเรานะครับเอ้ยไม่ดิต้องเป็นว่าเมือกซะมากกว่านะเมือกเขียวๆอ่ะถ้าเกิดมันติดตัวเรานะครับแล้วก็มันจะมีกลิ่นนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะทำให้ซอมบี้นะมองเห็นได้ไกลเลยนะก็คือเราจะไม่สามารถย่องไปฆ่ามันได้แล้วนะครับถ้าเกิดมันมีไอ้รูปกลิ่นอยู่บนหัวเราครับแต่ว่าถ้าเกิดมันยังเป็นสีเหลืองอยู่เนี่ยมันยังย่องได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นสีแดงเนี่ยก็คือเราจะไม่สามารถย่องไปได้แล้วนะครับถ้าเกิดมันเป็นสีแดงอะนะ โอเครู้สึกว่าช่องใกล้เต็มแล้วด้วยนะครับ ดีแล้ว เฮ้ยเวล up เลยเหรอผมลืมมองหลอดเวลไปเลยครับ เวล47แล้วนะครับตอนนี้ ปลาปื้มปิติ อาจจะอุ้ยข้างหน้า ตรงนี้มันมีป่าเยอะนะครับผมต้องฆ่ามันนะครับ เพราะตรงนี้ต้นไม้เยอะครับ ยังไงก็ต้องฆ่า เพื่อไม้เอ้ยเลือดแค่40ทุบทีเดียวก็น่าจะตายแล้วมั้งเนี่ย โอเคไม่ตายเลือดเหลือ10เฮ้ยกวางด้วยเอากวางด้วย เจ้าหนังมันนะครับ ตอนนี้หนังเราต้องการนะครับนี่เน่ โอเค ในเนื้อกับหนังครับ ตรงนี้ต้นไม้เยอะ ทุบตามความสบายใจเลยครับ โอเค ตอนนี้รู้สึกของจะเต็มหมดแล้วนะครับ Plant Fiber เนี่ยเก็บไม่ได้แล้ว แต่ว่า Carrot Seed รู้สึกจะได้มา 14ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ ไม่ดิยังขาดทุนอยู่ครับ กับอีบอสนี่แหละ นะ มันตัวเดียวครับ เพราะมันครับ มันเป็นความผิดของบอสนะครับ ไม่ใช่ดีเคทหรืออะไร หรือตัวเชี่ยอะไรสักอย่างนะครับ ไม่ใช่ครับ ความผิดบอสเลย อี ตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้ตีรู้สึกจะมี โอ้โหเพียบ มีกล่องด้วย เสียดายจัง ไปกวนตีนมันเล่นแล้วกัน มานี่ไหม ไปแล้ว <laughs> กลับแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว ของเต็มแล้วนะครับ สบายใจแล้ว โอเคครับ กลับบ้าน Energy ไม่พอแฮะ เดินกันยาวๆนะครับ เพราะอีบอสอีกแล้วนั่นแหละนะ เราต้องย้ายที่แล้วก็กลับมานะครับ โอเคไหนดูซิ ของรู้สึก โอเค เลือดเต็มครับ ไม้รู้สึกจะยังไม่เต็มอยู่ช่องหนึ่ง ไม่เป็นไร เราให้ไปกันได้ แล้วก็ขวานยังไม่ได้ใช้อีกเยอะ แล้วก็ขวาน พังไปนิดเดียวเองนะครับ ยังใช้งานต่อได้ ส่วนเสื้อกับหมวกนะครับ โดนบอสตบทีหมวกหลุดเลยนะครับ แล้วบอสมันจะเปลืองผ้าผมด้วยใช่ไหมเนี่ย ดูเดียวเสื้อหาย โอ้โห อีบอส บอสโรคจิต นะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับเกม Last Day on Earth นะครับ part นี้เนี่ยผมกะว่าจะเล่นนอกรอบนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าดันเจอปรากฏการณ์ที่มันไม่เคยเห็นนะครับ ก็คือบอสมันมาโซนเหลืองนะครับ บอสอาจจะคิดถึงอะไรเงี้ยนะ ผมก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ ก็โอเคผมสำหรับเกม Last Day on Earth นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ